ครับรถไฟขบวนธรรมดาที่ สองห้าสี่ นะครับ ต้นทางหลังสวนปลายทางกรุงเทพ ขณะนี้นะครับกำลังลดระดับความเร็วนะฮะเพื่อผ่านจุด สร้างอุโมงค์ทางลอดนะครับรถยนต์ นะครับบริเวณบ้านเม็งชุมชนบ้านเม็งนะครับลอดไปฝั่งชุมชนบ้านโคกหม้อนะครับ รถไฟทุกขบวนนะฮะที่ผ่านบริเวณจุดนี้นะครับต้องชะลอความเร็วลงนะครับเพราะว่ามีการ จะเจาะ กำลังจะขุด ใต้ทางรถไฟนะครับเพื่อ ทำอุโมงค์ให้กับประชาชนที่สัญจรผ่าน รถไฟสายนี้นะครับ นี่ครับเมื่อผ่านจุด ทางลอดไปแล้วนะฮะรถไฟก็เร่ง ทำความเร็วนะครับเพื่อเดินทางต่อไปนะครับนี่คือโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นี่นะครับเป็นบริเวณนะครับที่ จะเป็นจุดนะครับที่สำหรับเจาะอุโมงค์ทางลอดตอนนี้เราจะเห็นว่าทางวิศวะนะครับทาง ผู้ผู้ควบคุมงานนะฮะได้เอาเหล็กเฮฟวีขนาดใหญ่มารองรับรางรถไฟเอาไว้นะครับ